ไปแล้วอย่าทำร้ายผมเลยครับเบื่อ บาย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 เหรอ โอ้
ด็อกเตอร์เรียกรวมตัวสินะ
หลอนแล้ว
เอาล่ะทุกคนนำเรื่องตามแผนก่อนได้โคตรดีมามาก่อน
เดี๋ยวเวลาตายของแกไรกีแมน
เอาละไปเลย Cameraman
ไปโอ้หนีใช้ทาง
เอาล่ะลาก่อนนะครับรถดีแมนขอให้รอดแล้วกัน
ตัวโทษทีฉันจำได้
หมุนตัวมาได้ศึกษา
ไปเลยเก็บแมน
เอาละ
โดนนี่โดนนี่
ไม่ใช่เป็นกระติบเขาไม่ชอบมึงหรอก
เฮ้ยแก จังหวะนี้แหละเพื่อนสปิกแมน
ไอ้เฮ้กินรู้สึกตุยตูดแน่
เฮ้ยแกจีมันโอ้ย
มึงจะทำอะไรทำไมไม่เป็นไรแล้ววะอ้าว กลับได้ก่อนเลย
ตัวนี้เราไปแค่จีแมนฉันตัดไปทองตัวนี้แก ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ มามือปัดโลมันสามมันสามโลบัดโลบัดเอ้ยฉันมีโล่เว้ย
มันยังตาบอดอะไรจีแมนจี
พอกันทีตายเจอเถอะจีแมน ในที่สุดก็จบเรื่องนี้แล้วสินะโอ้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน Cameraman นายจะดูงานก่อนสิเพื่อน
นี่มัน โอ้ นี่มันไม่ใช่ตัวจริงนี่นี่มันก็แค่ตัวใส่หน้ากากอยู่ เดี๋ยวก่อนโอ้ไม่
เฮ้ยอะไรมาได้หนีก่อน
เฮ้ยจัดก่อนเอ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่ๆ
โอ้ไม่เป็นไรใช่ไหม Cameraman
รถสเปก แมน
โอ้โอ้ย ตอนนี้ ฉัน ยังไหวอยู่แต่แขนฉันขาดอีกแล้วโอ้ ไม่ดีเลยฮะ ฮ่า